สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับน้องเจนนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำเลขคณิตกันนะคะ
มาฝึกทำเลข
มาฝึกทำเลขคณิต
บวกเลขลบเลขกันเนาะ
นะฮะก็บวกครับ
โอเคบวก
นี่ นี่
ดู เลขง่ายๆ เล่นกับแม่สนุกสนุก โอเคไหม
ใช่
โอเค อ่ะ ไหน พร้อมยังดินสอ ตรงนี้นะ
ขอเอาที่โจทย์นี่
โอเค ได้เลย โอเค อ่ะ
ที่โจทย์เรา
ข้อแรกเลยนะ อ่ะ อันนี้ค่ะ
เนี่ยโจทย์แล้ว
อันนี้จบไปแล้ว อ่ะ หน้าใหม่แล้วลูก อ่ะ โอเค อ่ะ พร้อมยัง ข้อแรก พร้อมยัง นักเรียนพร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมยังพร้อมยังข้อแรกเลยนะ
พร้อมค่ะ
ข้อแรกเลย
ขอเลย
2 2 บวก 7เป็นเท่าไหร่2 บวก 7เป็นเท่าไหร่เร็ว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 
2 8
2 บวก 7เป็นเท่าไหร่2 บวก 7เป็นเท่าไหร่
นี่ไง 2 6 9
ใช่ครับ เป็น9ครับ โอเค ข้อแรกสับสนนิดนึง ข้อแรกสับสนนิดนึง ข้อที่2ครับ
หนูเป็น
3 บวก 6ครับ3 บวก 6รีบคิดไวๆครับ เพื่อนรอดูอยู่ครับว่าเราจะคิดเร็วได้แค่ไหนครับ
9
ถูกต้องครับข้อต่อไป ข้อต่อไป รีบเขียนครับ รีบเขียน
ขอเขียนก่อนจ้า
อ้าวโอเค ขอเขียนก่อนจ้า ข้อต่อไปครับ ข้อต่อไป2 บวก 7 2 บวก 7เป็นเท่าไหร่2 บวก 7เป็นเท่าไหร่เร็วเร็วเร็วโอ้ยเสียงแหบเสียงแข็งหมดนะครับโอ้ยเร็วเร็วเร็วถูกต้องครับ
9
เป็น9ครับ
เฮ้ย2 6 7
2 บวก 7เป็น9ถูกต้องนะครับแล้วครับ โอ้โห ตอบ 9ตอบ9เหมือนเดิม
ข้อเดิม
ต่อไปครับ ข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปนะครับ1 บวก 6 1 บวก 6เป็นเท่าไหร่1 บวก 6เป็นเท่าไหร่เร็วเร็วเร็ว1 บวก 6เป็นเท่าไหร่ครับ
7
7ถูกต้องครับ ถูกต้องนะครับเอาข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปครับ เสียงแหบเสียงแข็งยังกับขายออนไลน์เลยครับ ข้อต่อไปอ่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมรอดูรอดูเลขเลยครับ เลขเลยครับ เลขเลยครับ4 บวก 5ครับ4 บวก 5เป็นเท่าไหร่4 บวก 5เป็นเท่าไหร่เร็ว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 เป็น9อีกแล้วครับ
9
โอ้ยข้อต่อไปข้อต่อไปเร็ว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 ข้อต่อไปครับ
9 เยอะจัง
ข้อต่อไปเสียงแหบเสียงแข็งเนี่ย2 บวก 6 2 บวก 6 2 บวก 6เป็นเท่าไหร่2 บวก 6เป็นเท่าไหร่ครับ
9
2 บวก 6เป็นเท่าไหร่ครับเร็วครับรีบครับ คิดให้ถูกครับ คิดไม่ถูกโดนหักคะแนนนะครับ2 บวก 6ครับ2 บวก 6เร็วครับ
2 บวก 6
เร็วครับเร็ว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 เป็น8โอเคครับเร็วเลยครับเร็วเร็วรีบเขียนครับข้อต่อไปนะครับเร็วเร็วเร็ว
8 ยาก ไม่ต้องเขียน
ข้อต่อไปนะครับเร็วข้อต่อไปนะครับ3
อะไรนะ
บวก 6ครับ3 บวก 6เป็นเท่าไหร่3 บวก 6อ้าว
เดี๋ยวยังไม่ได้เขียน 8ใช่ไหม
ใช่ครับ โอเค ข้อต่อไปครับ3 บวก 6ครับ3 บวก 6ครับ
โอ้ย
3 บวก 6 เป็นเท่าไหร่ครับ3
3 บวก
บวก 6เป็นเท่าไหร่ครับ
9
เป็น9ครับ โอเค รีบเขียนนะครับ เราต้องทำให้ไวนะครับ ถ้าไม่ไวเราไม่เอานะครับ
ไม่เขียนดีกว่า
9 ลด 5ครับ9ลด 5เป็นเท่าไหร่9ลด 5ครับ9ลด 5ครับ
ก็4
เป็น4ถูกต้องครับเร็วครับเร็วครับ โอ้ยเสียงแข็งเสียงแข็งนะครับ คุณครูเสียงแข็งใช่ไหม
ไม่ต้องเขียน
9ลด 4ครับ9ลด 4เป็นเท่าไหร่9ลด 4ครับ
9และ10ก็5
5ทำไมมันกลับไปกลับมาแต่ก็ถูกต้องนะครับต่อไปครับต่อไปครับ9ลด 2ครับ9ลด 2
9
9ลด 2เป็นเท่าไหร่ครับ9ลด2ครับเร็วครับเร็วครับครูไม่มีเสียงนะครับนะครับ
2
9ลดออก2ครับ9 ลด2ถูกต้องครับโอ้ยลุ้นเหมือนกันครับลุ้นใจหายใจคว่ำเลยครับโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอ่ะข้อต่อไปครับ
7
ถึงไหนแล้วเนี่ย8ลด3ครับ8ลด3 8ลด3เป็นเท่าไหร่8 ลด 3 8ลด3ครับ8ลด3ครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นเท่าไหร่ครับตอบลงนะครับเป็น
อะไรนะ หนึ
5 เฮ้ยมั่วไม่ได้นี่เราถ่ายคลิปอยู่นะครับ
่ง ห้า ห้า
เราตอบคำตอบที่ถูกต้องไหมครับโอเคเป็น5ถูกต้องครับทำถูกแต่หลอกท่านผู้ชมไม่ได้นะครับ
ถูกไหม ห้าถูกไหม
เราต้องพูดตรงๆนะครับต่อไปครับ3บวก5ครับ3บวก5เป็นเท่าไหร่เร็วครับเร็วเร็ว3บวก5เป็น
แปด
8นะครับต่อไปครับ8บวก1ครับ8บวก1เป็นเท่าไหร่เร็วเร็วเร็ว 8 บวก 1 ถูกต้องครับโอ้ยตายแล้วสุดยอดนะครับต่อไปครับต่อไป9ลด5ครับ9ลด5เร็ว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 เสียงแหบเสียงแข็งมันนะเป็น4ใช่ไหมครับโอ้ยตอบเลยครับคุณครูไม่มีเสียงนะ9ข้อต่อไปข้อสุดท้าย9ลด3ครับ9ลด3เป็นเท่าไหร่เร็ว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 9ลด3
แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า หนึ่งหก
9ลด3เป็น6ถูกต้องนะครับเขียนยังครับ ต่อไปครับ